เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เริ่มเลยไหมคะ
เอาเลยจ้า
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แก้มคนวันและเดินอยู่บนหาดทรายลูกสาวไผคือมางามแท้ละมันคือไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามเป้าตามตรงมงองมงลงผู้บ่แม่นนางสาวไทยถ้าเลือกแต่งงานคงอยากจะมีลูกชายต้องรอหลายๆเพื่อว่าลูกชายได้แม่มา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกบอลแค่เป็น forever no no Baby I love you หัวใจอายมาเรียกร้อง ห้องดังๆข้างในว่าโดดีโด
ดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลองทอลองทงเด่นโดดีดงมาเห็นหน้ามนหันละใจกะมงอะเทงโมเทงมงเด่นโดดีดง ดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลองทอลองทงเด่นโดดีดงมาเห็นหน้ามนหันละใจกะมงอะเทงโมเทงมง
รูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอ้ขี่สีแดงเด้อบ่แม่นสีดำมีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางและพอมีเสาถ้าถูกใจเอาอายยกให้ฟรีๆกระดาษก็คือวินเซอร์ก็มีอายให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้อายนั้นดีใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกบอลแค่เป็น forever no no Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังๆข้างในว่าโดดีโด
ดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลองทอลองทงเด่นโดดีดงมาเห็นหน้ามนหันละใจกะมงอะเทงโมเทงมงเด่นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลองทอลองทงเด่นโดดีดงมาเห็นหน้ามนหันละใจกะมงอะเทงโมเทงมงเทงโมเทงมง
หัวใจอายห้องดังว่าดูดีดง
ดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอันลองเทาะลองทงเด้งโดดีดงมาเห็นหน้ามนหาละเธอกะมงอะเทงโมเทงโมเด้งโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอันลองเทาะลองทงเด้งโดดีดงมาเห็นหน้ามนหาละเธอกะมงเทงโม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 
โอเคค่ะ
I just wanna
fan you ได้บ่ ได้บ่น้อ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณมากๆ ที่ทุกคนได้ยินต่อไปนี้คือ นี่คือ take เดียว แล้วก็ไม่ได้มีการซ้อม ไม่ได้มีการนัด
ค่ะ
อันนี้แหละที่จะเป็นบทพิสูจน์ว่าน้องเฟย์จะไปต่อได้สนุกแค่ไหนนะคะ แต่พี่แอปเปิลบอกเลยว่าสำหรับพี่แอปเปิลน้องเฟย์ผ่านนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เพราะว่านี่คือไม่ได้ซ้อม
เร็วๆ
และเราเล่นกันเหมือนซ้อมกันมาประมาณสัก10 รอบ
เร็วๆเลยค่ะอันนี้ไม่เตรียม
ขอบคุณจริง
ขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะขอบคุณพี่แอปเปิลที่ให้โอกาสเข้ามาแจมด้วย
ๆ สู้ๆจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคนดูด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องเฟย์ด้วยนะ บ๊ายบาย